สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาที่โรงเรียนหาดเสี้ยววิทยา หาดเสี้ยววิทยาเกมนะ ซึ่งเป็นการที่ให้เด็กได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬา และที่สำคัญการกีฬาจะสร้างคนของชาติ ให้รู้จักความสมัครสมานสามัคคีและรู้จักการดำเนินชีวิต กีฬา กีฬาคือยาวิเศษไม่ผิดเลยนะคะ แล้วก็กีฬาสอนให้คนรู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักแพ้และที่สำคัญที่สุดนักกีฬาหรือว่ากองเชียร์ทุกเพศจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้สมบูรณ์เสร็จสิ้นในการแข่งขันกีฬา
ครูเป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิด เพื่อให้นักเรียนมีโอกาสร่วมแข่งขันกีฬา อันจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยที่สมบูรณ์
โรงเรียนได้จัดเตรียมสถานที่ไว้อย่างดียิ่งและวันนี้วันที่ 20 เป็นการเริ่มการแข่งขัน 20 21 22 3 วันนี้นะ ท่านผู้ปกครองที่ไหนท่านว่าง เชิญมาชมกีฬาของเด็กโรงเรียนหาดเสี้ยววิทยานะคะ หาดเสี้ยววิทยาเกมปีนี้นะคะ 2566 อย่าลืมนะคะ
บาทนะครับ
กีฬาสร้างคนกีฬาสร้างชาติ กีฬาสร้างความสามัคคีนะคะ
วิทยา เด็กหญิงนิรชาจันทร์ศรี